สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับจัดทีม Euro Fantasy ก่อนเข้า game week ที่ 3 นะครับก็ถือว่าผ่านกันมา 2 game week เต็มๆนะครับทุกทีมเตะเท่ากันที่ 2 นัดนะครับก็เหมือนกลับมาได้ 1 ใน 3 ของยูโรหนนี้แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ถือว่ามีทั้งคู่ที่มันแล้วก็คู่ที่ง่วงปะปนกันไปนะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนะครับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีคะแนนเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็จะมาจัดทีมใน game week ที่จะถึงนี้นะครับโดยก็ใช้ชิปนะครับในสัปดาห์นี้ Limitless นะครับก็คือจัดทีมแบบไม่มีงบประมาณจำกัดนะครับแต่เลือกได้ชาติละ3คนเท่านั้นนะครับที่ใช้เนี่ยก็เพราะว่าแต่ละชาตินะก็จะมีบางชาติที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับหรือว่าบางชาติเนี่ยที่ยัง 50-50 ก้ำกึ่งอยู่นะครับก็เลยนะเลือกใช้ชิปนี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับในส่วน รายละเอียดในวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยมาดูสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ที่ผมกดไปทั้งหมด74คะแนนนะครับถือว่าพัฒนาขึ้นมาจาก game week แรกนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับที่กดไปแค่48คะแนนเท่านั้นถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกระจายแต้มกันทำคะแนนนะครับโดยในเกมรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเกินคาดเลยนะครับที่ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วใน11ตัวจริงเนี่ยมีคะแนนกันทุกคนเลยนะครับไม่เว้นแต่ผู้รักษาประตูที่อย่างน้อยเนี่ยเกิน4คะแนนเป็นอะไรที่น่าพอใจแล้วนะครับก็ได้พิกฟอร์ดก่อนนะครับคนแรก4คะแนนส่วนข้างหลังเนี่ยก็ ดูโอเยอรมันนะครับทากับมิเทลสแตทนะครับคนละ8แล้วก็10คะแนนตามลำดับนะครับส่วนอีก2คนก็เป็นโวฟาร์ดนะครับจากทางเบลเยียมที่7คะแนนแล้วก็เจ้าคันเซโล7คะแนนเช่นกันนะครับก็ถือว่าตามเป้านะครับในข้างหลังอาจจะเกินคาดมันนิดๆด้วยเพราะว่าตอนผ่านเกม week แรกไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหา clean sheet ได้ยากเลยในหลายๆนัดนะครับเพราะว่ามีการทำประตูที่ถล่มทลายเลยแต่ว่าเกม2เนี่ยถือว่าหลายๆคู่จบด้วยการมี clean sheet มากขึ้นนะครับซึ่งก็นำมาด้วยแต้มที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นจุดที่ถือว่าจะผิดคาดไปเล็กน้อยนะครับในส่วนของ clean sheet ที่ได้เยอะมานะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าทางฮอยเบียนะครับก็ ตอบแทนความไว้เนื้อเชื่อใจผมสักทีหนึ่งนะครับได้กลับมา7คะแนนจากการเป็น Man of the Match ที่เสมอกับอังกฤษมาได้นะครับวันนั้นเนี่ยก็มีการพูดรีวิวหลังเกมไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าฮอยเบียร์นะค่อนข้างที่จะเด่นใช้ได้เลยซึ่งเขาก็ได้ Man of the Match จริงๆนะครับก็กดไปเนี่ย7คะแนนถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่ามองเป็น differential อ่อนๆก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอที่จะเป็นตัวที่ แบกคะแนนทีมผมขึ้นไปได้นะครับเพราะว่ารวมกันกับ game week 1เนี่ยที่ได้3คะแนนก็ประมาณ10คะแนนนะครับซึ่งถ้าไปเอาพวกตัวเยอรมนีอย่างจามามูเซล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแต้มที่มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็น differential ที่มีคะแนนจริงแต่อาจจะไม่ใช่มาประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ในทางนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะมีชาวิซิมอนนะครับที่ต้องบอกว่า2นัดผัดมาผ่านไปแล้วเนี่ยยังไม่มีประตูกับเขาซึ่งก็น่าเสียดายมากในเกม week นี้ที่เขามีโอกาสส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้แต่ผู้ตัดสินก็มีการ ริบประตูคืนจาก VAR ที่ดัมฟี่ล้ำหน้านะครับลูกนี้ผมว่าค่อนข้างเสียดายเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมมีแต้มเฉียดเฉียดร้อยเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ซีมอนคนเดียวเดี๋ยวจะไปพูดถึงในแดนหน้าต่อด้วยที่โดนริบประตูเช่นกันจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูนะครับส่วนกลางที่เหลือเนี่ยก็จะมีบูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่ต้องบอกว่ามาสักทีประตูในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็กดไป8คะแนนเหนาะๆนะครับถือว่าเป็นตัว template ที่ก็ควรจะมีนะครับซึ่งผมก็มีตามนั้นไปส่วนโรดรี้นี่ก็ถือว่าน่าผิดหวังไปหน่อยนะครับที่กดได้แค่3คะแนนจากตอนแรกเนี่ยคิดว่าจำได้แบบแนวฮอยเบียร์สักเกมนึงนะครับที่แบบบอล recover เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี่ยโรดี้2เกมก็มีเหลือง2นัดนะครับแล้วก็โดนแบนตามสูตรในนัดที่3นะครับเดี๋ยวบอกว่าจันถือว่าเป็นจุดที่ น่าผิดหวังไปนะครับส่วนใน ตัวที่ไม่ทำคะแนนก็จะเป็นฟอร์เรนเวียตนะครับที่ในเกม week แรกผมเอาลงแต่ก็ถอดลงมาที่มานั่งสำรองก็เป็นคนที่น่าเสียดายนะครับเหมือนกับ มีโมเซล่าเนี่ยทำคะแนนกับกุนโดกันนะครับก็เหมือนโดนตีตื้นคืนนะครับหลังจากที่กุนโดกันเนี่ยเกม week แรกไม่ทำคะแนนนะครับเนี่ยคนที่มีเวียตในเกม week 2เนี่ยก็จะผิดหวังกันไปนะครับกุนโดกันเนี่ยก็ตีตื้นขึ้นมานะครับเป็นประมาณนี้ส่วนข้างหลังเมื่อกี้ที่ไม่ทำคะแนนอีกคนหนึ่งคือกวาดิโอที่ผมเปลี่ยนเข้ามาในเกม week 2นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังนะครับในส่วนของกวาดิโอเนี่ยเพราะว่าเจออัลเบเนียก็จริงแต่ทางโครเอเชียเนี่ยศักยภาพพวกเขาชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงขาลงขาโรยก็ว่าได้นะครับสำหรับกองกลางยืนระยะไม่อยู่จริงๆในวันนั้นนะครับก็รับสภาพไป Limitless ก็คงจะไม่เอาเขาไว้ในทีมนะครับเดี๋ยวไปจัดให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับส่วนใน3ประสานในเกมหน้าข้างหน้านะครับก็จากการที่เอ็มบัปเป้เจ็บไปผมก็เลือกอองตัวกริสมันลงแทนนะครับซึ่งถือว่า น่าผิดหวังเหมือนกันนะครับกริสมันโอกาสเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยน่าจะมีอย่างน้อยสักประตูนะครับแต่ก็ไม่ได้สักลูกเดียวเลยก็เป็นจุดที่เกมรุกฝรั่งเศสเนี่ยถือว่ายังไม่มาจริงๆนะครับผมก็ตอนแรกก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะจัดดูฝรั่งเศสเกมรุกสนุกสนุกซะหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับตามนั้นไปยังไม่ทำคะแนนนะครับส่วนในข้างหน้าอีก2คนเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับทำคะแนนกันหมดแฮร์รี่เคนหลังเกมแรกไม่ยิงก็จับไป1ประตูนะครับก็มี6คะแนนไปเป็นพื้นๆนะครับแต่ก็น่าเสียดายหน่อยนะครับที่เขาเนี่ยไปความผิดพลาดส่วนตัวไปนะครับสำหรับลูกที่โดนตีเสมอเดนมาร์กแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรในแง่แฟนตาซีมากนะครับก็มาพูดถึงกันเล็กน้อยแล้วกันส่วนลูกากูนะครับก็ ถือว่าเป็นกัปตันในทีมของผมในคนสุดท้ายนะครับที่ต้องบอกว่าใน part กัปตันผมพูดกัปตันก่อนแล้วกันคือในการเล่นมา2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถือว่ายังไม่มีการกัปตันที่ผมรู้สึกว่าเป็น big คนที่โดนจริงๆเลยนะครับก็คือตอนเกม week แรกนะผมเลือกฟอร์เรนเวียตไปนะครับซึ่งจบที่คะแนนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก้ำกึ่งนะครับตอนนั้นประมาณ10คะแนนหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วผมรู้สึกว่ามันยังน้อยไปนะครับก็เลยแบบเผื่อจะมีตัวอื่นได้15คะแนนอย่างเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยสุดท้ายเกม week แรกก็พังไปนะครับในส่วนของกัปตันส่วนเกม week ที่2เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปจน วันแรกนะเป็นฟอร์เรนเวียตนะครับแล้วมาวันที่2เนี่ยถ้าจะไม่ผิดแฮร์รี่เคนก็6คะแนนนะครับซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับในมุมของผมซึ่งวันที่3คริสมันก็ไม่ทำคะแนนอีกวันสุดท้ายมาที่ลูกาคูก็สุดท้ายก็ เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่ผมจะมาขยายเพิ่มอีกก็คือโดนลูกลิฟต์ล้ำหน้าอีกไม่อย่างนั้นเนี่ยคือคะแนนพอแน่นอนนะครับ1ประตูกับ1 assist เนี่ยถ้าดูยอดรวมเนี่ยคือลูกที่เขาได้คะแนนมาเนี่ยคือ assist 1เป็น5คะแนนถ้าสมมติอีกเพิ่มอีกลูกเนี่ยจะเป็นประมาณบวกอีก4ก็9อาจจะได้ man of the match ด้วยก็เป็น12อาจจะเป็น24คะแนนเลยนะครับเต็มๆที่ผมหายไปเนี่ยก็14คะแนนถือว่ากัปตันใน Euro Fantasy คนนี้ผมก็ยังไม่เข้าเป้าอีกนะครับจนได้นะครับก็ถือว่าพยายามกันต่อไปนะครับแต่โดยรวมก็เป็น game week ที่ผมก็ค่อนข้างพอใจนะครับน่าเสียดายตรงกัปตันเนี่ยสักเล็กน้อยนะครับก็มีความซวยหน่อยตรงซิมอนกับลูกาคูนี่แหละครับที่โดนลิฟประตูคืนไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับใน game week นี้ของผมก็พอที่จะไต่ขึ้นไปได้อยู่นะครับใน สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่า ผมว่าจะมาตัดสินกันเนี่ยก็จะเป็นการใช้ชิปต่างๆด้วยแหละครับซึ่ง week นี้เนี่ยก็เป็นจุดหักเหแรกเลยนะครับก็คือ Limitless นะครับที่หลายๆทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะเลยนะครับซึ่งผมจัดเป็นอย่างไรก็ไปในรูปถัดไปเลยนะครับซึ่งก็ออกมาเป็นดังภาพนี้เลยนะครับก็ถือว่าทางประตูเนี่ยผม เลือกเป็นนอยเออร์แล้วก็พิกฟอร์ดนะครับเนื่องจากว่า พิกฟอร์ดเนี่ย ผมว่ากะจะเป็นตัวยืนพื้นอยู่แล้วนะครับในการเจอกับสลูเวเนียนะครับกองหลังอังกฤษก็ถือว่าความจริงนะทัวร์นาเมนต์นี้ก็ค่อนข้างที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับเกมรับถ้าไปปรับตรงกลางเนี่ยผมว่าน่าจะพอลุ้นได้อยู่กับการเจอสโลวีเนียนะครับ ส่วนทางนอยเออร์เนี่ยเหตุผลที่เลือกมาเนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมกะจะเลือกไมค์เมยองอะไรพวกนี้แล้วนะครับแต่ประเด็นคือเขาเตะวันเดียวกับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็เลยจบเลยนะครับแล้วหรือว่าแบบบาร์ตแฟร์บุคเคนของเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยก็เตะวันเดียวกับพิกฟอร์ดเช่นกันนะครับทำให้ประตูที่เหลืออยู่ในการเตะคู่ที่เหลือเนี่ยมันก็เหลือแค่ตัวเลือกแบบนอยเออร์ หรือว่าผู้รักษาประตูสเปนกับโปรตุเกสนะครับซึ่ง2ทีมนั้นเนี่ยเดายากมากว่าจะเป็นใครนะครับ เพราะเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่นะครับจากรูปซ้อมเนี่ยสเปนผมเห็นเป็นอเล็กซ์ เรมิโลลงซ้อมนะครับก็เลยค่อนข้างหวั่นใจเลยจากตอนแรกที่เลือกลาย่านะครับเลยไม่เอาและตัด choice ไปหนึ่งส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือโปรตุเกสนะครับซึ่งไม่รู้ว่าดิโอโกคอสตาเนี่ยจะได้พักหรือไม่แล้วเป็นลุยปาติซิโอประตูจอมเก่าได้รับโอกาสบ้างหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ชัวร์อีกผมก็เลยตัด choice ออกไปอีกเนี่ยก็เลยเหลือในวันแรกนะครับว่าเยอรมนีเนี่ยเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ในการที่เยอรมันเนี่ยก็ยังไม่ได้การันตีแชมป์กลุ่มนะครับผมเลยคิดว่าทางเยอรมันน่าจะไม่มีการ rotation อะไรมากมายนักนะครับผมเลยเนี่ยเลือกนอยเออร์แทนแล้วกันนะครับส่วนอีกคู่ที่เตะในวันถัดไปอย่างอิตาลีความจริงก็มีดอนนารุมะที่สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับแต่ผมว่าคู่แข่งอย่างโครเอเชียเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเช่นกันนะครับผมได้ตัด choice ตรงนั้นไปแล้วเอานอยเออร์แล้วกันนะครับถือว่าเป็น choice ที่น่าจะโอเคที่สุดในส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เราจะได้เห็น line up ลีกก่อนด้วยก็เพราะว่า เยอรมันเนี่ยเตะคู่แรกนะครับเป็นจุดที่ถ้าใครยังไม่นอนเนี่ยก็จะดูได้ซึ่งผมเนี่ยก็อาจจะลุกขึ้นมาดูแวบๆนะครับก่อนเตะสัก15นาทีถ้าเปลี่ยนทันนะครับผมก็ใส่นอยเออร์ไว้ก่อนแล้วกันถ้าไม่มีอะไรอุบิเหตุจริงๆผมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนตรงจุดนี้นะครับประตูก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนในแนวรับนะครับ5คนก็ ถือว่ากระจายกันไปเลยนะครับอย่างทีมละคนโดยเบิ้ลหน่อยเนี่ยก็จะมีฝรั่งเศสนะครับที่เอาแบ็กสองข้างเลยทั้งเตโอแล้วก็ชูฮุนเด้นะครับเพราะว่าเจอโปแลนด์ที่ตกรอบไปแล้วแล้วฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องการยิงประตูที่เยอะด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมว่าเกมรุกฝรั่งเศสเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมเลยหวังว่าวิงแบ็กเนี่ยจะเติมไปช่วยยิงประตูอะไรเงี้ยได้บ้างนะครับซึ่งคิดว่าเอาเกมรับไว้ก่อนน่าจะโอเคนะครับเพราะ2เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ clean sheet นะครับก็เนี่ยจุดเนี้ยเลยเบิ้ลฝรั่งเศสส่วนที่เหลือนะครับฟานไดเจอออสเตรียนะครับถือว่าเห็นมีโอกาสได้ขึ้นมาโขกหลายเกมเลยก็น่าลุ้นดีนะครับเป็นประมาณนี้ clean sheet อาจจะหวังได้สักเล็กน้อยนะครับเพราะออสเตรียในเกมรุกก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับถือว่ามีบอมการ์ดเนอร์อะไรเงี้ยยิงอยู่แต่ผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจดีนะครับในแง่ของการหวัง attacking return ส่วนกริมันโดนะครับก็คิดว่าค่อนข้างชัวร์จากรูปซ้อมนะครับว่าจะเป็น11ตัวจริงในการที่พักมาร์คูคูเรย่าไปนะครับผมว่าเจอแอลเบเนียเนี่ยก็น่าสนใจนะครับจากที่เห็นเกมบุกของเขากับเลเวอร์คูเซ่นผมก็เลยเลือกจุดนี้มาแล้วก็สุดท้ายเป็นโวลฟาร์ดนะครับอย่างที่2เกมแรกเนี่ยถือว่าเป็นตัว 4.0 ที่ทำคะแนนมาโดยตลอดก็ถือว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องถอดเขาออกจากทีมไปก็เนี่ยเป็นตามนี้ไปในหลัง5คนของผมนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ ผมว่าค่อนข้างที่จะเลือกเหมือน template เยอะไปพอสมควรนะครับก็ตามๆไปเลยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีงบจำกัดก็เอาตัว big ๆมาเลยไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยนะครับที่ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างโอเคเลยในเกมที่2หลังเกมแรกเนี่ยก็ดูฝืดๆหน่อยส่วนเบลลิงแฮมเนี่ยก็พร้อมจะเป็นแบบ key player หรือว่าตัวที่แบบมหัศจรรย์อยู่แล้วนะครับในการเสกประตูให้ทีมชาติอังกฤษผมก็เลือกมาอีกหนึ่งนะครับส่วนทางจามามูเซียล่านะครับผมว่าจาก2นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคำถามอยู่แล้วนะครับก็น่าใส่เช่นกันแล้วก็อาจจะรอดู line up หลุดด้วยเช่นกันนะครับถ้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะมีซาเน่หรือทางฟอเรนเวียตอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมติมูเซียล่าไม่ลงก็อาจจะเป็นตัวเลือกเช่นกันที่ผมอาจจะยังตรงนี้ไม่ได้ล็อกมากนะครับก็ตีว่า 80% ว่าผมเอามูเซล่าลงตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลือกกัปตันด้วยสำหรับตัวเยอรมนีนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของซิมอนนะครับก็อยากจะใส่ตัวรุกเนเธอร์แลนด์ไว้สักคนหนึ่งเผื่อดูบอลนะครับแล้วก็ในตัวเลือกเนี้ย ก็คิดว่า อีกเหตุผลก็คือเขาต้องยิงให้เยอะแข่งกับฝรั่งเศสในการจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับก็เลยใส่ซีมอนไปจาก eye test สายตาก็อาจจะดูยังไม่มีประตูจริงแต่ผมว่าการสร้างสรรค์เกมเนี่ยการปรับตำแหน่งของคูมันให้เขาจากปีกขวาเกมแรกเป็นกลางรุกเนี่ยก็ดูน่าสนใจดีนะครับก็เลยใส่ไปส่วนอีกหนึ่งคนสุดท้ายก็เป็นโอยาซาบาวนะครับในตรงกลางเนี่ยก็ เหมือนกับเล็กซ์กิมาโดนะครับที่เห็นจากรูปซ้อมว่าเป็นชุดสำรองที่น่าจะลงตัวจริงแน่ๆนะครับก็กะจะเอามาเป็นกัปตันเช่นกันนะครับในการเจอกับอัลเบเนียที่ถือว่าตกค่อนข้างจะชื่อชั้นต่ำกว่านะครับแต่ยังไม่ตกรอบแต่ลุ้นเข้ารอบได้อยู่เช่นกันนะครับแต่เพราะว่าด้วยศักยภาพสเปนแม้เป็นชุดสำรอง ก็หวังได้เช่นกันนะครับเลยออกมาเป็นชุดนี้ไปในตรงกลางนะครับส่วน3ประสานในแดนหน้านะครับผมว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแทบจะเป็นชุดที่ถ้าไม่ใช้ Limitless เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือเคนลูคาคูแล้วก็กริสมันนะครับก็ไม่มีอะไรต้องสาธยายมากมายนะครับเคนเนี่ย พร้อมยิงทุกเวลาอยู่แล้วแล้วเจอสโลวีเนียนะก็ผมคิดว่ามีลุ้นแบบยาวๆนะครับส่วนลูกากูด้วยก็เช่นกันนะครับจากบทบาทแต่ความจริงในทัวร์นาเมนต์ยูโรหนนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะมีประตู มากกว่านี้แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับหลายๆจังหวะ timing ยังไม่ได้สักทีผมก็เลือกที่จะไปต่อให้สุดทางนะครับลูกากูมีแล้วก็ต้องมีต่อไปนะครับเนี่ยก็จัดต่อนะครับเจอยูเครนเพราะว่าพวกเขาก็ลุ้นเข้ารอบอยู่ก็จัดลูกากูอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกก็คงจะไปว่ากันรอบหน้าแล้วครับมันก็เกินไปจริงๆที่จะไม่ได้สักลูกเลยจาก 2-3 นัดที่ผ่านมานะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็กริสมันเจอโปแลนด์นะครับก็คิดว่าจะยิงแข่งกับชาวิซิมอนเนี่ยแหละครับในการแย่งแชมป์กลุ่มกันก็ เอาต่อนะครับกริสมันลองดูอีกสักตั้งหนึ่งนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับในแง่15ตัวใหญ่ๆที่ผมจัดมาในแฟนตาซี Limitless Team ของผมนะครับโดยกัปตันทีมนะครับวันแรกเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มูเซล่านะครับหรือว่าถ้าไม่ลงเนี่ยก็เป็นฟอรินเวียตหรือ เลรอยซาเน่ที่ถ้ามีโอกาสลงก็น่าจะเป็นตัวพวกนี้ไม่น่าหลุดไปจากนี้นะครับส่วนวันที่2ก็มิเกลโอยาซาบาวนะครับวันที่3เป็นแฮร์รี่เคนไม่ก็กริสมันนะครับแต่ค่อนข้างเอียงไปทางเคนอยู่ณเวลานี้แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยน่าจะไปโรเมลูลูกากูหรือว่าเควินเดอบรอยถ้าอยากกระฉีกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปสำหรับทีมของผมในการจัดยูโรนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวกันหลังจากผ่านไปถึงรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมกันแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไรคะแนนจะเป็นเท่าไหร่กันบ้างก็หวังว่าจะเป็น week ที่ทำคะแนนกันเยอะนะครับเพราะว่าทีมแต่ละทีมก็จัดกันเต็มแน่นอน Limitless นะครับไม่มีงบด้วยถือว่าเป็นทีมในฝันหลายๆคนเลยที่อยากให้เป็นแฟนตาซีเนี่ยมีอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับก็คลิปนี้ขอจบที่ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต้องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันหลังเกมได้นะครับเยอรมนีเจอสวิตเซอร์แลนด์เวลาประมาณตี 4 ตี 5นะครับมีคลิปสั้นๆประมาณ15นาที10นาทีหลังเกมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ